สวัสดีครับ พามาให้อาหารปลาเด้อครับ พอดีช่วงแลงก็ลงเวรมาให้อาหารปลาครับ ให้อาหารกินทุกมื้อแล้วครับ มื้อละเทื่อ ช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องเร่งธรรมดา เพราะว่าปล่อยลูกปลาหลาย ต้องเร่งให้มันใหญ่จักหน่อยครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ อากาศเย็นดีช่วงนี้ ฝนก็ช่วงสายๆ ก็ตกนิดนึงครับ แต่ว่าบ่แฮง ช่วงนี้ปลากำลังห้าว กำลังวางไข่ ออกลูก เอาแค่นี้ก่อนครับ